สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ SimpleDays วันธรรมดาที่ไม่ธรรมดานะครับ วันนี้เราพามาไกลกันนิดนึง ตอนนี้เราอยู่ในจังหวัดภูเก็ตนะครับ แล้วเราพามาร้านร้านหนึ่งนะครับ ที่เคยเป็นกระแสโด่งดังมากในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเดือนพฤศจิกาปี 2024 เกือบปลายปีแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า เมนูอาหารเขาเป็นยังไง แล้วก็รสชาติอาหารของเขาจะเป็นยังไงนะครับ มื้อนี้ทั้งหมดทั้งโต๊ะเราจะกินราคาเท่าไหร่และร้านนี้จะได้กี่ S สำหรับพวกเรานะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมในคลิปได้เลยครับ อันนี้เมนูแรกเรามาแล้วนะครับ เป็น กุ้งอบเกลือนะครับ กุ้งก็ดู หน้าตาตัวเบ้อเร่อเลยครับ นี่เราสั่งมา ครึ่งโลนะครับปริมาณได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับ นี่ดูกุ้งเลยครับ เทียบกับโทรศัพท์ผมแล้ว มันเริ่มเลยครับ เดี๋ยวเรามาชิมกัน แบบว่า สดเด้งหวานมากครับตายแล้วอร่อยขนาดนี้ <laughs> อันนี้เป็นเมนูหอยชักตีนครับ ในกรุงเทพไม่ค่อยเห็นมีขายสักเท่าไหร่
ไม่มี
ก็เดี๋ยวมาลองชิมกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมเองก็ยังไม่เคยกินเหมือนกัน แต่ดูแล้วมันน่ากินดีครับ น้ำจิ้มอร่อยมากครับ แล้วก็ตัวหอยชักตีนตัวเนี้ย รสชาติหวานเลยเยี่ยมเลยครับ แกงส้มปลากุสลาดครับ ชิมน้ำมันก่อน โอ้โห เจ็บจี๊ด เหมือนโดนเตะตับ รสชาติโหดมากครับแกงส้ม คือมันไม่ได้เผ็ดมากแต่มันครบเครื่องมากครับอันนี้ลองชิมเนื้อปลากันดูครับ เนื้อปลามันโหดมากครับ อีกหนึ่งเมนูที่มาแล้วนะครับ อันนี้คือ ผักเหลียงนะครับแกงกะทิใส่กุ้งนะครับ ทำได้ดีเลยครับ
อาหารร้านนี้อร่อย
สุดยอดเลย ถัดมานะครับเรามีกุ้งแช่น้ำปลากับ สตอผัดกุ้งนะครับ
เอาไอ้นั่นมาไว้ข้างบนเลย
อันนี้เป็นสูตรของทางใต้เขาก็จะใส่กะปิลงไปด้วยนะครับแต่กุ้งเนี่ยโอ้โห ดูสิครับ โอ้เบ้อเริ่มครับตัวใหญ่มาก เดี๋ยว ผมขออนุญาตชิมสตอก่อนแล้วกัน กุ้งเดี๋ยวเราตามไปครับ
ใต้ในล่างสุดจะเห็นเป็น มันมีขี้ มันมีเมา หอยพวกเนี้ย
อร่อยมากครับ ปรุงออกมาได้ดีมากเลยครับ ก็อร่อยเลยครับกุ้งสดมาก แช่น้ำปลามากำลังดี ตอนนี้อาหารกำลังมาถล่มแล้วนะครับเรามาดูเมนูต่อไปกันบ้างครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูนะที่ ผมชอบมากทานตั้งแต่เด็กเลยเป็น เมนูไข่แมงดาเผานะครับแล้วก็มีน้ำยำที่เป็นยำมะม่วงแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาลองดู แล้วก็อันนี้เป็นน้ำยำที่เขาเสิร์ฟมาคู่กันนะครับ น้ำยำครบรสครับเปรี้ยวเค็มหวานมา สุดยอด
มาถึงเมนูปูม้านึ่งกันบ้างนะครับ ปูที่ร้านใช้เนี่ยเป็นปูสดๆจับออกมาจากบ่อที่ร้านเนื้อหวานฉ่ำมากเลยนะครับ
ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับร้านในสวนอินดี้ซีฟู้ดนะครับ สุดยอดมากอาหารรสชาติอร่อยนะครับแกงส้มรสชาติ ดี ผัดสตอผัดกะปิก็รสชาติดีนะครับแล้วก็กุ้งแช่น้ำปลาก็ยังอร่อยคือเรียกง่ายๆว่าอร่อยทุกอย่างเลยครับราคาก็ตามคุณภาพครับคืออาหารทะเลเขาใช้อาหารทะเลแบบสดๆเป็นๆทุกอย่างที่เอามาทำอาหารนะครับ ก็ราคามันก็จะสูงตามคุณภาพอยู่แล้วนะครับใครแวะมาภูเก็ตก็อย่าลืมแวะมาลองร้านในสวนอินดี้ซีฟู้ดกันได้นะครับร้านนี้นี่ ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะบอกว่าร้านนี้ควรจะได้กี่ S นะครับก็คือคะแนนเต็มของเราคือ 5S นะครับใน วันนี้นะครับร้านในสวนอินดี้ซีฟู้ดนะครับเราให้ 5S เลยนะครับเพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยคุณภาพดีเยี่ยมเลยสดใหม่นะครับปูม้านี่เรียกได้ว่าเป็นดิ้นดิ้นจากบ่อออกมาเลยแล้วก็เนื้อแน่นนะครับเนื้อหวานแกะง่ายนะครับรวมไปถึง ตัวเนื้อปลากุสลาดนะครับอร่อยแกงส้มอร่อยมากรสชาติแบบนี้ผม หาทานยากมากเลยเคยทานตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วก็หายไป
จนกลับมาเจอที่ร้านนี้อีกครั้งนะครับ แล้วก็พวกเมนูผัดเมนูยำต่างๆ ตัวหอยชักตีนเนี่ยก็สดดีเยี่ยมเลยนะครับ ร้านนี้ขออนุญาตมอบให้ 5S ครับ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับ คลิปนี้ยังไม่จบ เราได้เดินทางมาต่อกันอีกที่ร้านหนึ่งนะครับ อยู่ในตัวเมืองภูเก็ต มีป้ายมิชลินเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2019 ถึง 2024 เลยนะครับ เป็นร้านชื่อดังที่ใครมาภูเก็ตก็ต้องแวะมาชิมกันนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของเมนูเด็ดของทางร้านนะครับ คือข้าวต้มแห้งนั่นเอง และร้านนี้ก็ชื่อว่าร้านโกเบ๊นซ์ครับ
ชิมน้ำซุปกันก่อนนะครับ เข้มข้นครับ เข้มข้นเลย รสชาติออกเค็มนำครับ หอมด้วย โอ้โห ผมชอบนะฮะ ตัวข้าวต้มนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ คราวนี้ผมขอชิมตัวข้าวต้ม เปล่าๆที่ยังไม่ได้ปรุงรสชาติอะไรกับหมูกรอบ ผมว่ามันต้องมีการปรุงรสชาติ แน่นอน แต่อร่อยดีครับ ตัวหมูกรอบนะครับ มันก็จะบางมากเลย แล้วก็ตรงที่เป็นเนื้อเนี่ยนุ่ม ส่วนหนังกรอบ มีกลิ่นหอมอร่อยครับ ใครมาก็อยากลอง หมูกรอบระดับ มิชลินไกด์ก็สามารถลองสั่งดูได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขอตัวไปทานต่อก่อนนะครับ
หลังจากที่ทานร้านโกเบ๊นซ์เสร็จนะครับ มองมาฝั่งตรงข้ามก็จะเจอร้านโอเอ๋วแป๊ะเคี้ยงอยู่นะครับ ผมอยากลองมากเลย ผมยังไม่เคยทานขนมชนิดนี้มาก่อน มาภูเก็ตทั้งทีก็เลยขออนุญาตทดลองสักหน่อย
นะครับ เสร็จจากโกเบ๊นซ์ครับ เดินข้ามถนนมานิดเดียวจะเจอกับร้านนี้เลยโอเอ๋วแป๊ะเคี้ยงนะครับ ไม่เคยกินเหมือนกันครับ นี่ครั้งแรกในชีวิต ลองดูครับ เป็นวุ้นใสๆ มันเป็นวุ้นใสๆ ราดด้วยน้ำแดงเฮลซ์บลูบอย แล้วก็มี เฉาก๊วยมีผลไม้กระป๋องนะครับ ผมบอก feeling ไม่ถูกเหมือนกัน แต่มันก็สดชื่นดี ใครมาทานโกเบ๊นซ์ก็ ลองข้ามมาซื้อทานกันได้ครับ ใช้ได้อยู่ ไม่ได้แย่อะไร เดี๋ยวไปร้านต่อไปกันครับ
ถัดมาอีกหนึ่งร้านนะครับ เราอยู่กันที่ร้าน Phuketique นะครับ เป็นร้านที่กำลังเป็นกระแสที่นิยมอย่างมากนะครับ ก็เมนูที่เราสั่งก็คือ With Honeycomb Top Madagascar Vanilla Ice Cream นะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างที่เห็นในรูปเลยนะครับ ตัวขนมปังเนี่ยจะมีความกรอบนอกนุ่มในนะครับ มีความหอมของเนยนะครับ แล้วก็ความหอมของคาราเมล แล้วก็รวมถึงไอศครีมวานิลาที่อยู่ด้านบนเนี่ยมีรสชาติที่เยี่ยมยอดมากเลยครับ
สุดท้ายนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมจนมาถึงช่วงท้ายของคลิปนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์คลิปของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมต้องลาไปก่อนเดี๋ยวไปเที่ยวต่อแล้วขอบคุณนะครับสวัสดีครับ